สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับ PeonyVlogs นะ วันนี้เป็นทริปนะคะชะอำหัวหิน แล้วก็เปิดคลิปกันบนรถเช่นเคยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่แมคโครเพชรบุรีนะคะ ก็มาแวะซื้อแซลมอนซาชิมิเป็นของโปรดของเราเลยก็มาต่างจังหวัดทีไรก็ขาดไม่ได้นะคะ ก็ถ้ามีแมคโครก็จะแวะซื้อตลอด ครั้งนี้นะคะ เราพักที่โรงแรม Ace of Hua Hin นะ ก็ยังไม่ถึงหัวหินดีนะคะ อยู่ตรงปลายปลายชะอำ ตอนนี้เราอยู่ในชะอำแล้วนะคะกำลังจะขับรถเข้าไปในสะพานปูชักนะ จะไปซื้ออาหารทะเลนะคะ ไปกินเป็นแบบมื้อบ่ายอะไรเงี้ยที่โรงแรม ตั้งแต่เช้ามาก็กินแค่ไส้กรอกไปคนละสองชิ้นนะคะ ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยหิวมากๆ เข้ามาข้างในนะคะ เขาก็แบบมีที่จอดรถอะไรเงี้ย แต่ก็คิดเงินนะ สามสิบบาทนะคะ ก็ถือว่าซื้อความสะดวก เพราะว่าตรงนี้มันไม่มีที่จอดเลยอ่ะ มันติดกับทะเลแล้วนะคะ
Hey, 느낌이 너무 이상한 걸 좀 나를 위해 보
เมื่อกี้สั่งปูมานึ่งนะคะ ไปสองโล โลละสองร้อยห้าสิบเองอ่ะ คือถูกมากๆ แล้วก็เป็นๆเลยด้วยนะคะ ก็แบบดิ้นๆอยู่เลย แต่ว่าตัวไม่ได้ใหญ่มากนะคะ ตัวแบบประมาณไซส์เล็กๆ จนถึงกลางๆ มาสั่งกุ้งแม่น้ำด้วยนะคะ เมื่อกี้อะตัวเบอเริ่มเลย โลละสามร้อยห้าสิบ
때 맞아서 하루하루 밀어냈던 느낌 그대로.
นี่ตรงนี้เขาก็มีแบบอาหารทะเลแห้งขายด้วยนะ ตอนนี้ออกมาจากสะพานปูชักแล้วนะคะ เรากำลังจะตรงไปโรงแรมกัน อันนี้มาแวะซื้อกล่องโฟมนะ พอดีว่าเขาปูเขาไม่ได้ห่อโฟมมาให้นะคะ เขาห่อแบบกระดาษแล้วก็ใส่ถุงพลาสติกมา เราก็เลยมาแวะซื้อกล่องโฟมไว้ใส่ปูนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแบบจะไหลออกมาทำให้เลอะรถเนาะ ชื่อเขาใหญ่บริการน้ำแข็งไปอีก ไม่ได้อยู่เขาใหญ่นะ เราอยู่ชะอำ
화려해 감춰진 모습 다 들킬까봐 겁나.
การเช็คอินของที่นี่คือแบบรวดเร็วแล้วก็เป็นระบบที่ดีมากเลยนะคะ พนักงานทุกคนแบบพูดจาน่ารักบริการดีมากสมกับเป็นโรงแรมห้าดาวนะ ที่นี่เป็นโรงแรมห้าดาวนะคะ ในเครือไมด้า ก็มาพักเครือนี้เป็นครั้งที่สอง ครั้งแรกเราไปพักที่อักษรระยองนะคะ เป็นเครือเดียวกันแต่ว่าตอนนั้นไม่ได้ vlog นะ เดี๋ยวเราจะมา room tour ให้ดูกัน อันนี้เป็นห้อง Type Deluxe นะคะฝั่งขวาจะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดู นี่จะมี beach bag นะคะ ไฟฉาย แล้วก็ตู้เซฟ ข้างล่างก็เป็นช่องเก็บรองเท้าอะไรได้นะคะ จะมีรองเท้าแตะ ชุดคลุมอาบน้ำแล้วก็จะเป็นฝั่งที่แขวนเสื้อผ้าได้ด้านในนะ มีเตารีด ส่วนตรงนี้เป็นมินิบาร์นะคะ ชากาแฟต่างๆ มีถังน้ำแข็งด้วย ข้างล่างก็เป็น mini fridge นะคะ ตู้เย็น เข้ามาในห้องน้ำนะคะ ก็จะเป็นอ่างอาบน้ำใหญ่พอสมควรเลยแหละ มองทะลุออกไปด้านนอกก็เป็นเตียงนะคะ สามารถเอาม่านลงได้นะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำนะคะ มี shower rain shower นะ อีกฝั่งหนึ่งของตัว shower นะคะ ก็จะเป็นห้องสุขภัณฑ์นะคะ มีโถส้วมสายฉีดชำระผ้าเช็ดตัวนะคะ แล้วก็ทิชชู่โอ้ย detail
Hello.
มีความดอกกุหลาบจ้า ออกมาจากห้องน้ำก็จะเจอเตียงเลยนะคะ เตียงดูแบบใหญ่นุ่มฟูมาก
ชอบการตกแต่งเขามากเลยนะคะ รู้สึกว่าแบบทุกอย่างในห้องมันเข้ากันดี คือเราเป็นคนชอบโรงแรมสไตล์ modern นิดนึงนะ
ตรงนี้ daybed นะคะ sofa bed ใหญ่เลยแหละ นอนได้อีกคนหนึ่ง แล้วก็มี welcome fruit ให้ด้วยเป็นส้มสองลูก ตรงนี้ก็เป็นมุมแต่งหน้าได้มุมทำงานได้ด้วยนะคะ เก้าอี้ตัวใหญ่ดูนั่งสบาย เอากระจกลงก็จะกลายเป็นโต๊ะทำงานนะคะ เอาขึ้นก็จะกลายเป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะ นอกระเบียงก็ใหญ่ประมาณนี้เลยนะ มีที่นั่งนอนรับลมดูดาวด้านนอกได้นะคะ เราอยู่ชั้นบนสุดโชคดีก็เลยเห็นท้องฟ้า วิวด้านล่างก็จะเป็นสระว่ายน้ำของห้อง Pool Access นะคะ ตรงนี้เราจะลงไม่ได้นะ เพราะว่าเราไม่ได้จองห้อง Pool Access มานะคะ เขาให้สำหรับห้องที่เป็น Deluxe Pool Access เท่านั้นนะ ของเราต้องไปเล่นสระว่ายน้ำริมทะเลตรงนู้น เราอาบน้ำเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มานั่งกินซีฟู้ดที่ซื้อมากันหิวมากนะคะ ไม่ได้กินข้าวเที่ยงตาลายเลย แล้วนี่ก็คือแบบเยอะมาก ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้ สั่งมาแบบโลโลครึ่งนะ แต่ว่าไม่มีข้าวนะคะ เรากินกันแต่ซีฟู้ดอย่างเดียว ตอนเย็นเรามีจองดินเนอร์ไว้นะคะ กับของโรงแรมนะ ซื้อมาเป็นแพ็กเกจ เดี๋ยวจะไปดูกันว่าแบบห้องอาหารโรงแรมเขามีอะไรให้เรากินบ้างนะคะ ตอนนี้หกโมงครึ่งแล้วนะคะ เรากำลังจะเดินไปริมชายหาดนะ ไปกินข้าวเย็นกันนะคะ
I'm so fine. Oh, 아니 아무렇지 않아 괜찮아. 내 맘은 덤다르렁 다르렁 누구보다 차갑던 네가 떠난
เขาจัดโต๊ะให้เรานะคะ ก็เป็นบรรยากาศริมสระแบบนี้เลย แล้วก็ข้าง ตอนนี้เราเปลี่ยนมาใช้กล้องอีกตัวหนึ่งนะคะ เพราะว่าตัวที่ใช้ vlog ประจำแบตหมด เราไม่ได้เอาแบตเตอรี่ลงมาเปลี่ยนนะ ไม่แน่ใจว่าเสียงแล้วก็ภาพจะ continue กันไหมนะ ทางโรงแรมเขาก็จัดโต๊ะริมหาดแบบนี้ไว้ให้นะ คือเป็นริมริมสระว่ายน้ำนะคะ แล้วก็ด้านล่างก็เป็นหาดเนาะ เราจองที่นี่มาเป็นแพ็กเกจนะคะ ก็คือจะได้ห้องพัก สอง คืน แล้วก็เซตอาหารไทย หนึ่ง เซต แล้วก็เซตเป็น seafood platter นะคะ อีก หนึ่ง เซต ก็เราเลือกกินวันแรกเลยนะคะ ตอนนี้ก็กำลังรออาหารอยู่
한치도 양보 안 해. 자기 말이 다 맞대.
หลังกินข้าวนะคะ เราก็ขึ้นมาเตรียมจะอาบน้ำก็ตอนนี้ตีฟองมาแล้วนะ เดี๋ยวจะแช่อ่างสักหน่อยนะคะ เออลืมบอกไปว่าอาหารอร่อยนะ แบบรสชาติดีทุกอย่างเลย
우리의 평화는 왜 일주일을 못 넘길까?
ตอนนี้เป็นเวลาห้าทุ่มครึ่งแล้วนะคะ กำลังจะกินส้มครึ่งลูกที่เหลือแล้วก็จะนอนแล้วนะค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปกินอาหารเช้ากันนะ ไปดูกันว่าที่นี่รายอาหารจะเป็นยังไงบ้างนะคะ สวัสดีวันที่สองนะคะ กำลังจะเดินไปกินข้าวเช้านะ กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ เดินไปที่จอดรถแล้วก็เดี๋ยวจะขับรถเข้าไปในหัวหินนะ นี่แวะมาดูเลาส์ของโรงแรมนะคะ เขาก็แบบมีมุมให้มานั่งเล่นอ่านหนังสือ เครื่องดื่มให้สั่งนะ แล้วก็มีโต๊ะพูลด้วยนะคะ อันนี้เป็นนกคุ้มนะคะ เป็นแบบสัญลักษณ์ของโรงแรมนี้ น่ารักมากเป็นแม่นกนะกำลังกกไข่ แล้วก็มีลูกนกที่เกิดแล้วอยู่ตรงนี้สามตัว แล้วก็มีเจ้าตัวนี้มันดื้อมันหลงทาง มันไปอยู่ตรงนู้นตัวเดียว
서로 따지는 모습 우습게도 잘 어울리지.
มาในหัวหินแล้ว แล้วก็แวะมาซื้อข้าวเหนียวมะม่วงป้าเจือนะ ที่อยู่ตรงซอยฮิลตันนะคะ ช่วงนี้แบบหัวหินเงียบมากเลยนะ แบบคนไม่ค่อยมีนะคะ แบบรถน้อยอ่ะ แบบแม้ว่าปกติเรามาวันธรรมดารถก็น้อยอยู่แล้วนะคะ อันนี้เหมือนแบบคือมันก็ดูแบบน้อยลงไปกว่าเดิมอีกนะ มาซื้อก๋วยเตี๋ยวร้านประจำนะคะ ตรงเขาตะเกียบ ร้านเจกัญญานะ คนเยอะมากกลางวันแบบนี้นะคะ อากาศก็ร้อนมากๆด้วยก็เลยซื้อกลับนะคะ จริงๆซื้อกลับอยู่แล้วแหละ ไม่เคยนั่งกินที่ร้านนะ
한치도 양보 안 해. 자기 말이 다 맞대. 우리의
One hour later.
ตอนนี้บ่ายสองแล้วนะคะ ก็เลยมาเทก๋วยเตี๋ยวกิน แล้วก็หั่นแซลมอนซาชิมิกินด้วยนะ นี่กล่องเบอเริ่มเลย
Wow.
เหนียวมะม่วง น่ากินมากเลยนะคะ แล้วก็แบบมะม่วงป้าแกดีอ่ะ คือไม่ช้ำแล้วก็คือซื้อมาสักพักแล้วก็ยังรู้สึกว่าแบบน่ากินอยู่นะ
คือบอกตรงว่าบางเจ้าที่แบบเคยซื้อมานะคะ บางทีแบบปอกมาก็มะม่วงแบบช้ำๆดำๆตั้งแต่อยู่ในกล่องแล้วอ่ะพอมาถึงทิ้งไว้นานก็เลยยิ่งช้ำเข้าไปอีก อันนี้คือแบบสภาพยังเหมือนตอนซื้อใหม่ๆอยู่เลย
วาร์ปมาตอนเย็นนะคะ เรากำลังจะเดินไปสระว่ายน้ำกันนะ ตรงนี้เป็นทางเดิน มันไม่ใช่ทางเดินจริงๆ มันเป็นทางรถกอล์ฟที่แบบเออเขาจะมาส่งแขกตามตึกอะไรอย่างเงี้ย นี่ตรงนี้มีนกคุ้มสีเงินด้วยน่ารักจังเลย ชอบ detail ของมาสคอตโรงแรมอะคือเขาดูมีแบบตกแต่งเป็นแบบ display ไว้ตลอดทั้งรีสอร์ทเลยนะ เราลงมานั่งที่ริมหาดนะคะ ลมดีมาก ลมทะเลเย็นๆเลย แล้วแดดก็คือร่มหมดแล้วนะ เดินลงบันไดมาจากสระว่ายน้ำนะคะ ก็จะมาเจอกับหาด ตรงนี้แบบสงบเงียบเป็นส่วนตัวดีมากเลย ไม่รู้จะได้เล่นทะเลไหม ลงมาถ่ายรูปก่อนนะ อาจจะขึ้นไปลงสระจอมแจมตามสไตล์เราอะเนาะขึ้นมาจากทะเลแล้วนะคะ ไม่ได้เล่นน้ำนะ แค่เอาขาลงไปจุ่มๆนิดหน่อยนะ นี่ก็ขึ้นมานั่งริมสระแล้วค่ะ บรรยากาศแบบดีมาก คือตรงนี้มันก็จะเป็นซุ้มๆ อย่างเงี้ย แล้วก็มีแบบมีเตียงให้นอน สวยงาม อยากนอนตรงนี้เลยอ่ะ แบบเอนหลังสบายมาก แล้วก็โดดลงน้ำได้เลยนะ หลังจากเล่นน้ำนะคะ เราก็ อาบน้องอาบน้ำแต่งตัวออกมาหัวหินอีกรอบนะคะ จะมาตลาดโต้รุ่งนะ หิวมากๆตอนนี้กินช้างได้ทั้งตัวแล้วจ้า เดี๋ยวจะซื้อกับข้าวนะคะ ไม่เชิงกับข้าวหรอก
กินหอยเชลล์ทรงเครื่องของร้านครัวลุงจ่าที่กินเป็นประจำทุกครั้งเลยนะ แล้วก็จะซื้อของกินในตลาดนะคะ ของจุกจิก แล้วก็เอากลับไปกินที่โรงแรม
아름다운 기억 지금 만들어 볼까?
ตลาดวันนี้คนน้อยมากนะคะ แต่ว่าจริงๆก็เห็น นักท่องเที่ยวไทยบ้างประปราย ก็ยังมีคนไทยมาเที่ยวอยู่นะ แต่ว่า คนต่างชาติจะเยอะกว่านิดนึงนะคะ
뭐랄까 설명할 수 없
ใส่ได้สองอย่างจ้า ใส่วุ้นแล้วก็อะไร
เอาวุ้นกับเยลลี่อะค่ะ
ได้
네 기분에 잠이 오지가 않아.
ใส่นมไหมคะ
ใช่ค่ะ กลับมาถึงห้องแล้วค่ะ ก็ซื้อมาพอประมาณนะ ไม่ได้เยอะมากกินสองคนนะคะ ก็มีข้าวผัดปูไซส์เล็กนะคะ อันนี้สั่งที่ร้านครัวลุงจ๋านะคะ แล้วก็กับหอยเชลล์ทรงเครื่องที่ชอบกินนะ แล้วก็อันนี้บาร์บีคิวร้านประจำนะคะ กับผักทอดคุณป้าที่เราเคยซื้อแล้วก็เคย vlog ไว้ด้วย สรุปก็คือไม่มีร้านไหนใหม่เลยนะ กินทุกอย่างเหมือนเดิม
네 발소리.
กินข้าวเสร็จแล้วกำลังจะแช่น้ำอีกรอบนะคะ นี่ซื้อ bath bomb ของ Lush มา Good morning นะคะ ลงมากินอาหารเช้าแล้ว วันนี้ก็กินคล้ายๆเดิมเลยนะ แล้วก็สั่งกาแฟมาด้วย ทำลาเต้อาร์ตมาด้วย น่ารักมาก เช็คเอาท์แล้วนะคะ เป็นอีกทริปที่มาชะอำหัวหินแล้วรู้สึก happy กับโรงแรมนะคะ คือพักเราประทับใจทั้งบริการทั้งห้องพักทั้งแบบ Facility ต่างๆนะ แบบสระว่ายน้ำห้องอาหาร อะไรอย่างเงี้ย คือรู้สึกแบบดีไปหมดทุกอย่างเลยอะใครสนใจบรรยากาศประมาณนี้นะคะ แล้วก็ไม่ชอบเข้าไปพักในตัวเมืองหัวหินอะไรเงี้ย ก็มานอนตรงนี้ได้นะ รอบข้างก็จะแบบไม่ค่อยพลุกพล่านนะคะ ขอปิด vlog วิดีโอนี้ไว้ก่อนนะ เดี๋ยวคราวหน้าจะไปเที่ยวที่ไหนนะคะ อย่าลืมติดตาม PeonyVlogs ด้วยนะ กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ